เอาละครับกราสีผมมาพบกันแล้วผมเพื่อรับนิยายรับพบคัดลอกภาษานะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันห้าร้อยห้า ถึงตอนที่ สองพันห้าร้อยหก นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ด้วยการขัดเกลาชั้นตอนนี้จากรากทองคำโบราณหัวใจของเย่เทียนก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้รากทองคำโบราณคุณภาพสูงตามันดีไปอย่างมากและมีความหวังอย่างแท้จริงที่จะทำให้หัวใจของเราถูกเปลี่ยนแปลงให้ไปถึงระดับที่จำกัดของขอบเขตการแปลโลหิตแปดครั้งเย่เทียนได้คิดกับตัวเองดังนั้นเขาจึงทำการขัดเกลารากทองคำโบราณคุณภาพสูงที่ต่อไปเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานหัวใจของเย่เทียนก็ถูกระดับขึ้นมาเรื่อยๆจากการแปรเปลี่ยนในตอนเริ่มต้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เริ่มยกระดับขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหัวใจของเย่เทียนก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นจนถึงระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันได้ไปถึงขีดจำกัดของขอบเขตการแปลงโลหิตแปดครั้งแรกในเวลานี้เย่เทียนกำลังเผชิญหน้ากับพ่อครัวหากเขาสามารถทำลายคอขวดดังกล่าวได้เขาก็จะสามารถยกระดับเป็นขอบเขตการแปลงโลหิตเก้าครั้งได้เราสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของคอขวดแล้วการยกระดับผ่านไปได้นานมันดูเหมือนจะไม่ยากมากนักมันน่าเกี่ยวข้องกับการที่เราครอบครองพรสวรรค์บรรพบุรุษโบราณถ้าหากเราทำการคัดลอกพรสวรรค์บรรพบุรุษโบราณได้อีกสักสองสามอันบางทีเราอาจจะสามารถทะลุคอขวดดังกล่าวและกลายเป็นบรรพบุรุษโบราณที่เปลี่ยนแปลงโลหิตไปแล้วเก้าครั้งได้อย่างง่ายดายเย่เทียนได้คิดกับตัวเองณขอบเขตทะเลอาณาเขตณดินแดนของช้างเผือกในวันนี้สิ่งมีชีวิตที่สปอร์ตในขอบเขตเปลี่ยนแปลงโลหิตปรากฏตัวขึ้นในที่แห่งนี้และได้ทำการสังหารสิ่งมีชีวิตตัวอื่นที่พวกมันพบเห็นในช่วงเวลาหนึ่งสิ่งมีชีวิตจำนวนมากได้ถูกสังหารลงและทรัพยากรจำนวนมากก็ได้ถูกขโมยหายไปแม้แต่พอช้างเผือกจำนวนมากก็ยังได้รับบาดเจ็บและหนึ่งในนั้นคือขอบเขตการแปลงโลหิตขั้นที่เจ็ดเขาพยายามที่จะโจมตีพวกมันแต่เขาได้ตกตายจากการโจมตีดังกล่าวพระจันทร์ฉายรู้สึกกังวลไปอย่างมากเมื่อได้ยินข้อมูลเหล่านี้สิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงโลหิตเหล่านั้นมีต้นกำเนิดมาจากที่ใดพระจันทร์ฉายได้ทำการกล่าวท้าช้างเผือกที่เป็นบริวารได้กล่าวขึ้นมาว่า ท่านผู้นำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันดูแปลกไปนิดหน่อยดูเหมือนว่าสติปัญญาของพวกมันจะไม่ได้สูงมากนักและออร่าของพวกมันก็มีความแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงโลหิตภายในขอบเขตทะเลอาณาเขตข้าไม่รู้ว่าพวกมันมาจากที่ใดถอยออกมาก่อนอย่าได้เข้าปะทะกับพวกมันพระจันทราได้ทำการคำสั่งพวกเขาไม่มีทางเลือกเพราะสิ่งมีชีวิตดังกล่าวทำการสังหารทุกคนในทุกที่และพวกมันก็ไม่ใช่ศัตรูที่จะสามารถต่อกรได้ถ้าหากเผ่าพันธุ์ของพวกมันได้ถูกสังหารลงในที่แห่งนี้มันก็คงจะจบเหตุดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะยอมแพ้เผ่าพันธุ์ช้างเผือกตะบอนป่าได้ทำการอพยพจากอาณาเขตของตัวเองสำหรับเผ่าพันธุ์ช้างเผือกสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เหล่านี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามไปอย่างยิ่งแต่พวกมันไม่คาดคิดว่ามันจะมีอะไรอันตรายยิ่งกว่านั้นเกิดขึ้นและในระหว่างทางการอพยพเผ่าพันธุ์ช้างเผือกกำลังเดินทางตามเส้นทางแต่ทันใดนั้นสัตว์ร้ายขนาดยักษ์สีแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าออร่าอันน่าสะพรึงกลัวของมันทำให้พระจันทร์ฉายทุกคนรู้สึกสิ้นหวังตุ้มสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ตัวดังกล่าวได้อ้าปากขึ้นจากนั้นพลังงานที่หนาแน่นก็ถูกปลดปล่อยออกมาสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงโลหิตไปแล้วถึงเก้าครั้งพระจันทร์ฉายตกตะลึงไปอย่างมากและรีบวิ่งหนีให้ทันทีช้างเผือกตัวอื่นก็ทำการหลบหนีไปเช่นกันพวกมันไม่สนใจเผ่าพันธุ์ของตัวเองอีกต่อไปในชั่วพริบตาช้างเผือกทั้งหมดก็ทำการหลบหนีแต่ช้างเผือกส่วนใหญ่ได้ถูกกลืนกินหายไปฉากดังกล่าวมันได้เกิดขึ้นในหลายสถานที่และเผ่าพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงโลหิตไปแล้วหลายเผ่าก็ต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักณทะเลไทชวนดินแดนของเผ่ามนุษย์ในเวลานี้สิ่งมีชีวิตบางตัวก็เริ่มทำการรุกรานเข้ามาในที่นี้เช่นกันแต่ก่อนที่พวกมันจะสามารถเข้าสู่ทะเลไทชวนตาพวกมันทั้งหมดก็ถูกเย่เทียนสังหารลงอย่างง่ายดายทำไมออร่าของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จึงมีความคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตในซากปรักหักพังทะเลมังกรเล็กน้อยเย่เทียนรู้สึกสงสัยทันใดนั้นเขาก็ได้คิดถึงสถานที่ที่บรรพบุรุษแห่งสวรรค์ให้เฟิงพูดถึงมันเป็นไปได้ไหมว่ารอยแยกในซากปรักหักพังทะเลมังกรได้ปรากฏขึ้นและสิ่งมีชีวิตภายในนั้นก็สามารถเข้าสู่ขอบเขตทะเลอาณาเขตได้ถ้าหากเป็นเช่นนั้นเผ่าพันธุ์ที่มีความอ่อนแอบางกลุ่มอาจจะต้องประสบกับความเสียหายส่วนวิกฤตที่แท้จริงมันยังไม่มาถึง คุณภาพของซากปรักหักพังทะเลมังกรนั้นมันไม่ได้ดีเท่าขอบเขตทะเลอาณาเขตถ้าหากพวกเขาเดินทางเข้าสู่ซากปรักหักพังทะเลมังกรพละกำลังของพวกเขาจะถูกระงับไปเป็นอย่างมากดังนั้นพวกเขาจะรู้สึกว่าซากปรักหักพังทะเลมังกรนั้นมันน่ากลัวและแม้แต่การมีอยู่ของขอบเขตกระเป็นกระดูกก็ยังไม่กล้าที่เข้าไปในซากปรักหักพังทะเลมังกรได้อย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากสิ่งมีชีวิตจากซากปรักหักพังทะเลมังกรเข้าสู่ขอบเขตทะเลอาณาเขตพวกมันไม่น่าสะพรึงกลัวเลยโดยพื้นฐานแต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้มีภัยคุกคามใดๆและสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดก็เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงโลหิตทั่วไปเท่านั้นสิ่งมีชีวิตที่สามารถที่ได้กับอาชญาระดับโบราณที่เปลี่ยนแปลงโลหิตไปแล้วเก้าครั้งมันอาจจะสามารถที่ได้กับขอบเขตกระเเป็นกระดูกทั่วไปแต่แน่นอนว่ามันยังมีลิงทองคำโบราณที่เขาเห็นในตอนนั้นซึ่งมันครอบครองพรสวรรค์บรรพบุรุษโบราณความแข็งแกร่งที่แท้จริงของมันนั้นอาจจะไปถึงขั้นขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกถ้าหากลิงทองคำโบราณเช่นนี้เข้าสู่ขอบเขตทะเลอาณาเขตมันก็อาจจะสามารถกลายเป็นขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกได้จริงๆณทะเลแห่งความมืดมิดผู้แข็งแกร่งจำนวนมากในขอบเขตกระแปงโลหิตได้รับข้อมูลและได้ยืนยันสิ่งหนึ่งตานั่นก็คือมีสิ่งมีชีวิตจากซากปรักหักพังทะเลมังกรบุกเข้ามาภายในขอบเขตทะเลอาณาเขตแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้สนใจเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะมีสิ่งที่ตนตายในซากปรักหักพังทะเลมังกรบุกทะลวงเข้ามามันก็ไม่มีทางที่พวกมันจะสามารถคุกคามทะเลแห่งความมืดตาแต่แน่นอนว่าถ้าหากกอราภายใต้ทะเลแห่งความมืดทำการขอร้องความช่วยเหลือพวกเขาก็จะทำการช่วยเหลืออย่างแน่นอนในตอนแรกสิ่งมีชีวิตในซากปรักหักพังทะเลมังกรได้ทำการสังหารหมู่จำนวนป่าแต่หลังจากที่กำลังจำนวนป่าภายในขอบเขตทะเลอาณาเขตมีปฏิกิริยาตอบรับพวกมันก็สามารถสังหารสิ่งมีชีวิตในซากปรักหักพังทะเลมังกรได้อย่างง่ายดายแต่ในวันนี้สิ่งมีชีวิตที่สามารถได้กับอาชญาระดับโบราณที่เปลี่ยนแปลงโลหิตไปแล้วเก้าครั้งก็ได้ปรากฏขึ้นมันได้ทำการสังหารอาชญาระดับโบราณที่เปลี่ยนแปลงโลหิตไปแล้วแปดครั้งซึ่งมันได้ทำให้ขอบเขตทะเลอาณาเขตทั้งหมดสั่นสะเทือนก็กำลังสนใจไม่อยากจะเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ได้นำพวกเขาจึงได้ส่งตัวตนที่เปลี่ยนแปลงเรียนเก้าครั้งออกไปอ้าวเฮิงบำบทแห่งสวรรค์ดาบโลหิตและบำบทแห่งสวรรค์มิงเจียก็ได้ถูกส่งออกไปเช่นกันหลังจากที่เขียรับข่าวเขาก็ทำการเตรียมตัวไปชมความตื่นเต้นดังกล่าวณที่ไหนสักแห่งภายในขอบเขตทะเลอาณาเขตอ้าวเหิงได้เป็นคนแรกที่ได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้และทั้งสองฝ่ายก็ทำการต่อสู้กันจากนั้นบำบทแห่งสวรรค์มิงเจียและคนอื่นก็เข้ามาทำการเคลื่อนไหวเช่นกันอาชญาระดับโบราณที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเก้าครั้งได้ทำการปิดล้อมอาชญาระดับโบราณที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเก้าครั้งของซากปรักหักพังทะเลมังกรและในตอนนี้เย่เทียนก็ยืนดูจากระยะไกลที่แท้มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นี่เองเย่เทียนสามารถจดจำมันตาสิ่งมีชีวิตที่กำลังต่อสู้กับอาชญาระดับโบราณในขอบเขตกระดานแปลงเก้าครั้งก็คือมียักษ์สีเทาภายในอดีตเขาได้ถูกมียักษ์สีเทาตนนี้ทำการสังหารหลายครั้งในซากปรักหักพังทะเลมังกรและในที่สุดเขาก็สามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีโดยการคารอกมียักษ์สีเทาระดับอ่อนแอสิ่งทำให้เขาได้รับดอกไม้ที่สามารถยกระดับพรสวรรค์ในการคารอกตาในซากปรักหักพังทะเลมังกรความแข็งแกร่งของมียักษ์สีเทานั้นมันเทียบได้กับความแข็งแกร่งของขอบเขตกระดานกระดูกแต่ในขอบเขตทะเลอาณาเขตความแข็งแกร่งของมันสามารถที่ได้กับอาชญาระดับโบราณที่เปลี่ยนแปลงละเอียดไปแล้วเก้าครั้งเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามร่างกายของมียักษ์สีเทาก็น่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากการป้องกันของมันนั้นสูงมากเกินไปคาดว่ามันควรจะกินกินทรัพยากรเป็นมากเพื่อทำการเสริมสร้างร่างกายภายในซากปรักหักพังทะเลมังกรด้วยเหตุนี้มันจึงสามารถต้านทานการโจมตีของบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ดาบโลหิตได้อย่างง่ายดายและโดยไม่คาดฝันมันก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในที่แห่งนี้ซึ่งมันได้ทำให้บรรพบุรุษแห่งสวรรค์วินเดียและคนอื่นทำการถอยออกมาทีละคนมียักษ์สีเทาข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเข้ามาที่ขอบเขตทะเลอาณาเขตของพวกเราเจ้ามันตนหาที่ตายแท้ๆร่างนี้ได้ทำการยิ้มเยาะเย้ยในตอนที่ข้าเข้าสู่ซากปรักหักพังทะเลมังกรเจ้ากล้าที่จะทำลายข้าแต่ในตอนนี้ข้าจะทำการสังหารเจ้าแทน ตุ้มร่างนี้ได้ทำการกระแทกเข้าสู่ร่างกายของมียักษ์สีเทาโดยตรงตุ้มตุ้มตุ้มหมัดแล้วหมัดราวหมัดหลายร้อยหมัดได้ถูกโจมตีออกไปในช่วงเวลาสั้นๆและในครั้งนี้มียักษ์สีเทาก็ถูกทุบตีจนกลายเป็นเพียงแต่ชิ้นนอนขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกเข้ามาในครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ทราบว่าขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกผู้นี้เป็นใครกันเนื่องจากระยะที่เขาอยู่นานมันค่อนข้างไกลซึ่งพรสวรรค์ในการคัดลอกไม่สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีทางรู้ชื่อของอีกฝ่ายได้จากพรสวรรค์ในการคัดลอกหลังจากที่ทำการสังหารปียักษ์สีเทาแรกขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกก็ได้จากไปเดนเย่เทียนที่เดินทางเข้ามาหาบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ให้เฟิงและกล่าวถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ให้เฟิงตัวตนที่ขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกนี้คือใครเขาคือเจ้าแห่งเขี้ยววายุบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ให้เฟิงได้กล่าวขึ้นมาว่าเขาเป็นผู้นำกองกำลังสูงสุดเขี้ยววายุซึ่งเป็นผู้ที่ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตกระแบนกระดูกในช่วงยุคปลายของยุคโบราณและเขาก็เป็นปรมาจารย์ที่อารมณ์ร้อนไปอย่างมากดังนั้นแต่ได้ไปยุยงเขาเย่เทียนพยายามหน้าตอบรับหลังจากการกระทำของเจ้าเขี้ยวพายุเย่เทียนก็ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของขอบเขตกระเด็นเป็นกระดูกการป้องกันของมือยักษ์สีเทานั้นมันไม่สามารถทำลายได้แม้ว่าจะเป็นระยะระดับโบราณหลายคนในขอบเขตกระเด็นแปรโลหิตเก้าครั้งแต่ผลลัพธ์ภายใต้น้ำมือของเจ้าเขี้ยววายุมันกลับตกตายแทบในทันทีหลังจากที่มียักษ์สีเทาได้ถูกสังหารอาเชระโบราณที่เปลี่ยนแปลงเหตุไปแล้วเก้าครั้งเหล่านี้ก็ได้จากไปหลังจากนั้นกาลเวลาก็ได้ผ่านไปสิ่งมีชีวิตในซากปรักหักพังทะเลมังกรเกือบจะถูกสังหารลงทั้งหมดแต่จำนวนที่ถูกสังหารมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอไร้พ่ายได้ถูกกำจัดหายไปแต่เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งกลับไม่สามารถทำอะไรได้เลยและแน่นอนว่าทะเลอาณาเขตที่อ่อนแอบางแห่งก็ได้รับความเสียหายเช่นกันแม้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะถูกปราบปรามเมื่อพวกมันเข้าสู่ทะเลอาณาเขตแต่ทะเลอาณาเขตที่อ่อนแอเหล่านั้นมันไม่สามารถรับมือได้ทะเลอาณาเขตปันโรงก็ถูกรุกรานเช่นกันแต่เย่เทียนเป็นคนแรกที่ทำการลงมือจึงสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไปได้ตั้งแต่ต้นจนจบสิ่งมีชีวิตในขอบเขตการเป็นกระดูกภายในซากปรักหักพังทะเลมังกรไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวใดๆอย่างเช่นทิ้งทองคำโบราณพวกเขานั้นคงรู้ว่าขอบเขตทะเลอาณาเขตนั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าเข้าสู่ขอบเขตทะเลอาณาเขตเต็มไปตั้งใจไม่เช่นนั้นก็มีความเสี่ยงที่พวกเขาจะตกตายมีเพียงแค่มียักษ์สีเทาที่เดินทางเข้ามาอย่างโง่เขลาและได้ตกตายไป หลายปีได้ผ่านไปจู่ๆในวันหนึ่งสิ่งมีชีวิตจากซากปรักหักพังทะเลมังกรก็ได้หายไปจนหมดสิ้น จะเห็นได้ชัดว่ารอยต่อของขอบเขตนั้นได้หายไปแล้วและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็คงจะถูกเคลื่อนย้ายออกไปสำหรับกอรังระดับสูงสุดเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆมันไม่น่าให้ความสนใจใดๆถ้าหากสถานที่เช่นขอบเขตขั้นสูงอย่างขอบเขตทะเลแห่งความมืดเปิดออกเพื่อเข้าสู่ขอบเขตทะเลอาณาเขตมันถึงจะเป็นหายนะครั้งใหญ่และจะนำไปสู่การต่อสู้ในยุคโบราณอย่างไม่ต้องสงสัยณทะเลแห่งความมืดมิดเย่เทียนและบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เฮยเฟิงได้ทำการพูดคุยกันในเวลานี้บรรพบุรุษแห่งสวรรค์เฮยเฟิงได้ทำการเปิดข่าวที่เขาได้รับมาบรรพบุรุษแห่งสวรรค์แห่งจุดจบเจ้านายควรจะรู้เอาไปว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามันนั้นอาจจะมีช่องว่างของขอบเขตทะเลอาณาเขตเปิดขึ้นมาที่หลายแห่งช่องว่างขอบเขตทะเลอาณาเขตเปิดขึ้นมาที่หลายแห่งอย่างนั้นเลยเย่เทียนถึงกับขมวดคิ้วมันเป็นเพราะอะไรกันนี่ก็เป็นเพราะกฎเกณฑ์ชนิดหนึ่งบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เฮยเฟิงได้ทำการคาดเดาว่าถ้าหากรอยต่อของขอบเขตเพียงแค่แห่งเดียวถูกเปิดขึ้นมันก็คงจะไม่มีปัญหาแต่ในคราวนี้ซากปรักหักพังทะเลมังกรได้ถูกเปิดออกมันได้ถูกเปิดออกในทิศทางตรงกันข้ามซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าขอบเขตทะเลอาณาเขตก็ถูกเปิดออกเช่นกันสิ่งกีดขวางที่มีระหว่างช่องว่างอาจจะมีการเคลื่อนไหวและในระหว่างการใช้งานนี้ช่องว่างขอบเขตใดๆก็อาจจะถูกเปิดขึ้นมาได้เช่นกันแม้แต่สถานที่เช่นช่องว่างขอบเขตแห่งความมืดก็อาจจะถูกเปิดได้แต่หากช่องว่างขอบเขตแห่งความมืดได้ถูกเปิดออกมันควรจะเป็นความยุ่งยากใหญ่หลวงใช่หรือไม่เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาใช่แล้วบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เฮยเฟิงพยักหน้าตอบรับมันจะสร้างความลำบากใจขึ้นมาได้ที่ดีแต่ตราบใดที่ขอบเขตทะเลแห่งความมืดไม่เปิดออกเพื่อเข้าสู่ขอบเขตทะเลอาณาเขตของพวกเรามันก็คงจะไม่มีปัญหาแต่ข้าเกรงว่าขอบเขตทะเลอาณาเขตของพวกเราก็คงจะถูกเปิดเช่นกันและถ้าหากเป็นเช่นนั้นพวกเราก็จะถูกรุกรานแต่แน่นอนว่าบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เฮยเฟิงไม่ต้องการเผชิญหน้ากับกอรังที่สปอร์ตาของขอบเขตทะเลแห่งความมืดขอบเขตทะเลแห่งความมืดนั้นสว่างมากจริงๆและความแข็งแกร่งโดยรวมก็แข็งแกร่งยิ่งกว่าขอบเขตทะเลอาณาเขตเนื่องจากพวกเขามีกฎเกณฑ์ในระดับที่สูงกว่าในช่วงเริ่มต้นของสงครามยุคโบราณบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เฮยเฟิงได้นำตัวตนที่แข็งแกร่งอีกสองคนพบเจอกับคนที่แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คนซึ่งพวกเขาได้ถูกกดขี่ในด้านความแข็งแกร่งอีกด้วยแต่มีบุตรแห่งสวรรค์มากมายที่ได้สูญเสียไป จบเป็นเพียงตอนนี้ขอบเขตทะเลอาณาเขตก็ยังไม่สามารถฟื้นฟูจากเหตุการณ์ครั้งก่อนตายนอกจากนี้หลังจากสงครามในเซนโบราสมบัติโบราณจำนวนมากก็ยังถูกทำลายลงส่งผลให้ทรัพยากรในขอบเขตทะเลอาณาเขตมีความขาดแคลนและยากที่จะให้กำเนิดขอบเขตกระเด็นกระดูกไม่เช่นนั้นขอบเขตทะเลอาณาเขตในเซนโบราก็คงจะต้องต่ำไปกว่าขอบเขตทะเลภายในซากปรักหักทะเลมังกรเมื่อสัปปาช่องว่างขอบเขตแห่งความมืดอาจจะเปิดขึ้นได้ตลอดเวลาเย่เทียนจึงได้กระตือรือร้นไปอย่างจริงที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาแต่ในช่วงเวลาสั้นๆเขาคงไม่สามารถยกระดับเป็นขอบเขตกระเด็นแปรโลหิตเก้าครั้งได้ดังนั้นเขาจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำความเข้าใจจารึกโบราณทางทักษะกระดูกโบราณจำนวนขึ้นมาทำให้จำนวนกระดูกแห่งอนันต์ในร่างกายของเขาถูกแปรเปลี่ยนให้มากที่สุดและก่อนที่จะรู้ตัวเวลาที่อนันต์ก็ได้ผ่านไปและในวันนี้สิ่งที่ร้ายที่สุดก็ได้เกิดขึ้นรอยต่อขอบเขตแห่งความมืดได้เปิดออกและในทันทีเจ้าแห่งความมืดได้เรียกตัวที่ระดับสูงของทะเลแห่งความมืดทำการประชุมภายในที่ประชุมเจ้าแห่งความมืดได้กล่าวขึ้นมาอย่างจริงจังรอยต่อขอบเขตแห่งความมืดได้เปิดออกข้าบอกว่าพวกเจ้าจะไม่เข้าไปในรอยต่อขอบเขตแห่งความมืดกฎเกณฑ์ของพวกเขานั้นมีสูงกว่าพวกเราจำนวนขอบเขตกระเด็นไปกระดกในที่แห่งนั้นก็สูงกว่าพวกเราอีกด้วยและมีอาชญาโบราณมากมายดังนั้นข้าจะไม่ต้องการพูดถึงพวกมันแต่หากพวกเจ้าเข้าไปในรอยต่อขอบเขตแห่งความมืดความเป็นไปได้ที่พวกเจ้าจะค้นพบมันก็มีมากเกินไปและยิ่งไปกว่านั้นขอบเขตทะเลอาณาเขตของพวกเราและรอยต่อขอบเขตแห่งความมืดก็มีความเกลียดชังกันดังนั้นเมื่อพวกเจ้าเข้าไปโอกาสที่ถูกสังหารนั้นก็สูงมากเกินไปแต่แน่นอนว่าสิทธิ์ในการเลือกก็ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าหากพวกเจ้าตัดสินใจเดินทางเข้าไปข้าก็จะไม่ห้ามบาบุตรแห่งสวรรค์ให้เฟิงได้กล่าวขึ้นมาว่าท่านผู้นำคิดถูกแล้วเพื่อที่จะรักษาชีวิตของพวกเราไปมันไม่ใช่เรื่องดีที่จะเดินทางเข้าไปเจ้าแห่งความมืดได้กล่าวขึ้นมาต่อว่าเมื่อทางเข้าเข้าสู่ขอบเขตทะเลแห่งความมืดได้ถูกเปิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ทางเข้าขอบเขตทะเลแห่งความมืดเปิดขึ้นมาในขอบเขตทะเลอาณาเขตของพวกเราถ้าหากเป็นเช่นนั้นรอยต่อขอบเขตแห่งความมืดจะทำการรุกรานพวกเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเจ้าควรจะอยู่ในทะเลแห่งความมืดไปก่อนอย่างน้อยถ้ามีค่าทะเลแห่งความมืดมิดก็ยังมีความรู้สึกปลอดภัยเจ้าแห่งความมืดพวกเราเข้าใจแล้วผู้นำระดับสูงได้กล่าวตอบกลับทีละคนในไม่ช้าการประชุมก็ได้สิ้นสุดลง หลังจากการประชุมที่สุดโต่งคนอื่นๆก็ไม่กล้าที่จะไปที่ขอบเขตทะเลแห่งความมืดเพราะพวกเขานั้นเกรงกลัวแต่เย่เทียนไม่ได้เกรงกลัวเพราะอะไรก็ตามมันเป็นเพียงร่างกายขับรอถึงมันจะตกตายก็ไม่สำคัญขอบเขตทะเลแห่งความมืดนั้นมีคุณภาพกฎเกณฑ์ที่สูงกว่าและมีความแข็งที่สูงกว่าดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่เขาจะพบโอกาสที่ดีกว่าเมื่อเขาเดินทางเข้าไปเย่เทียนเดินทางมาถึงรอยต่อขอบเขตทะเลแห่งความมืดและได้พบว่าบาบุตรแห่งสวรรค์ที่อยู่ในที่แห่งนี้ไม่ได้มีมากนักและพวกเขาส่วนใหญ่ก็เดินทางมาที่แห่งนี้เพื่อชมความตื่นเต้นของมันเท่านั้นพวกเขาจะไม่ยอมเข้าสู่รอยต่อขอบเขตทะเลแห่งความมืดบาบุตรแห่งสวรรค์แห่งจุดจบท่านจำเป็นจะต้องเข้าสู่รอยต่อขอบเขตแห่งความมืดอย่างนั้นเลยบาบุตรแห่งสวรรค์ท่านหนึ่งได้ทำการกล่าวถามใช่แล้วเย่เทียนตอบกลับด้วยความสบายใจบาบุตรแห่งสวรรค์แห่งจุดจบได้โปรดระวังเอาไว้เถอะขอบเขตทะเลแห่งความมืดนั้นอันตรายมากเกินไปบาบุตรแห่งสวรรค์ท่านนี้ได้กล่าวแนะนำข้าเองก็รู้ดีเย่เทียนไม่ได้พูดอะไรมากนักในไม่ช้าทางเข้าขอบเขตก็ได้มั่นคงแต่เย่เทียนก็เดินทางเข้าไปเพื่อเข้าสู่ขอบเขตทะเลแห่งความมืดเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนวันพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ข้าต่อไปนั้นไปอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ